Add อะไรไปดี add อะไรไม่ได้เลยพวกนั้นอ๋อมึง add กวนตีนเหรอ add มั่วไม่รู้อะไรเลย
คืออะไร
ร่วมกันใช้ร่วมกันอีก
คาเมล่าไม่เอาไปเหรอคาเมล่า
ก็มึงมึงไป add มั่วหมดแล้วอะ
อ่า
คาเมล่ามันเต็มอ่ะมันเต็มอ่ะเอาอะไรออกไปเออ
เออ
ในนั้นเอาไปหาพ่อ
โอเคแล้ว
อี เอ็ม เอฟ สองอันนะ
อย่าต้องเอาไปป่ะไม่ต้องเอาไปมั้งช่างหัวแม่งไปตัด
บ้านครอบครัวก่อนแล้วกันนะ
แฟมิลี่โฮ ไม่ hard เลยเหรอแบบ
เขาอยู่กันครอบครัวเราเราไปบุกบ้านเขาใช่ hard อย่างเงี้ยมึงใครวะไอตาบอด
มาเฟียกระจอกไอ้ลึกกระจอกเลย
ใครบอกมาเฟียกระจอกนี่ไงดู
ไม่ใช่มันเปิดยังไงเนี่ย
นี่ไงก็กดเลขหนึ่งแล้วก็คลิกขวา <laughs> ดูความสว่างดิเจ้าช่วย
มันไม่สว่างเลยมากกว่า
ก็ใช่ไง เปิดไฟทั่วเลยอ่ะสว่างแล้ว
ไม่ใช่
หุย เข้ามาแม่งระเบิดหน้าต่างบ้านมันเองเลยครอบครัวครอบครัวอะไรของมึงวะ
โอ้ยวิ่งเร็วว่ะวิ่งเร็วว่ะวิ่งเร็วว่ะ
ตามนั้นพวก กูมาเฟียกูไม่เคยกลัวแล้วงั้นอ่ะมึงตาบอดนี่มึงมึงโดนอะไรมาวะ
เบลอเลยเบลอเลย
มึงตาบอดมึงโดนอะไรมาวะบิ ไม่ต้องคิดนานขนาดนั้นก็ได้นะขอร้องเถอะ
แล้วกูนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
โอเคนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
กูนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมีคนมา ตะเกียบมาแทงตากู
โอเคแล้วมึงมาทำให้มึงมาล่าผีได้ไงมึงโดนมึงโดนตะเกียบก๋วยเตี๋ยวแทงตาเนี่ยฮะ
อ๋อ ขอจาน
บอกกูที
แล้วก็
มันกระพริบอะไรของมันวะ
เอาเอาฟิวใส่ดิที่มันมืดเกินว่ะ
บีมันเปิดทีวีเนี่ยมันเปิดทีวีอ่ะ มึงพูดอะไรของมึงวะบี ใจเย็นใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆพูดค่อยๆจา
อยากดูไงครอบ้ครัวอยากมีความ
โอ ยมันแตกหมดเลยมันแตกหมดเลย Oh no ไอ้บี
สุข
กูหาไฟให้แป๊บนึง Oh no มีผีเกมเมอร์อยู่ใต้บ้าน จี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  กูก่อนเลยฮะ
อะไร
ผีเกมเมอร์ เขาห่วงห้องคอมเขา
เอาก็มึงตายเหรอ
มาเฟียไปก่อนละ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อมันไอ้นี่ไม่ได้ อะไรน้อง
ไอ้เหี้ยเขามาอย่างไหนวะนะ โอเค hard จริงๆด้วย ไปไหนดิ
ไป บ้านที่มึงคิดว่ามันเล็กอะ
บ้านหรูกูไปบ้านหรูอันที่สอง
บ้านโล
มัน add เต็มหมดแล้วไม่ add มึง add หาพ่อมึงอะไฟแช็กสองอันน่ะมึง add ไปหาพ่อมึงอะฮะ ไม้กางเขนสิเออเรียบร้อยทุกอย่าง balance
เออ ต้องยิ้มดิ ต้องยิ้ม
ยิ้ม มันเหลือกี่อันนะฮะถ่ายได้กี่ครั้งเนี่ย
ไม่รู้สิ น่าจะหมดแล้วล่ะ
ฮะฮะ กด orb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  นั่นมันเฮียอะไรอ่ะ นั่นมันเฮียอะไร
ไอ้อะไร
มึงเห็นไหม เนี่ยมันลอยๆคืออะไรวะเนี่ย
มันคือไฮเทคไงเครื่องไฮเทค
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อเครื่องไฮเทคมึงเหรอเนี่ย
เออเครื่องไฮเทค
ปัญญาอ่อนได้จริงๆอะ
แล้วผีเดินผ่าน
ทำไมหมอกลงบ้านทำไมหมอกลงบ้าน
เปิด
มันแดงๆคือแล้วบิ แดงๆแปลว่ามีผีผ่านปะ
ใช่ไปครับมีผีผ่าน
ชิบหายแล้วบิน้ำไหลเป็นช็อกโกแลตเลย
ไหนกล้องหายไปไหนอะเนี่ยทิ้งกล้อง
โอ้โห ไอบิ แม่งเปิดเพลง
อะไร
กูปิดเลย โกรธโกรธเหมือนโกรธเหมือนโกรธกูปิดแล้วมันเหมือนโกรธ
โกรธมันโกรธปิดทำไมปิด
กูกลัวว่าฉายดับไอ้เหี้ยมันอยู่ห้องข้างหน้าเลยไอ้เหี้ย โอเค
คือนอนหยือเลย
โนชื่อ
นอนหยือเล
โอ
ย
้ ไอ้เหี้ย
เออเลย
ไอ้ปากเจอของหายไปไหนหมดเอานอนทับของอีกไอ้ปากเจอ
อุ้ยอุ้ยล่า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 
โอ้ fuck โอ้ fuck มาดิ มายังเข็นดักมึงอยู่ไอ้ หายไปเลยมันหายไปแล้ว
โอ้ยกลัวไม้กางเขนแต่โลกกูหยือดีก็
มันหายไปแล้วมันโดน เออน่าใช่ อืมน่าเยอะ
คือเหยื่อเลย
อี เอ็ม เอฟ ก็หายไปไหนก็ไม่รู้สาบสูญไปแล้ว มึงโยนไปไหนวะ ไอ้บอร์ดนี่แม่งทำของหายเวน
กว่าจะปีน ตกใจยัดใส่ปากกินเลย
โอเคกูกูดูก่อน ไอ้ผีผ่านนี่มัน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 ทำยังไงนะ paranormal motion ปะ
นี่ให้กดไหมอ่ะ
motion ไง
อาจจะใช่นะ
อ่าเรียบร้อยเจอแล้วจบแล้วจบแล้ว จี จี
เดาข้อสอบเลยกล้อง คิดว่ามันจะเป็นอะไรกันนะ
อาจจะมีอี
เรากด
เอ็ม เอฟ ห้านะ
F
แต่แต่กูตรวจ
อาจจะเป็น
อี เอ็ม เอฟ ไม่ได้งั้นก็เป็นจินไปละไปละกูแดกน้ำ
มันไม่มี freezing หรอ
ไม่รู้ freezing อะไรงั้นกูว่า อี เอ็ม เอฟ อะ
ถ้าเป็นมี freezing นี่จะเป็นแอฟฟลิส
freezing ไม่มี โอ้โอเคโอเคช่างแม่งเอ๊รอดชีวิตโปรลอบ achievement เลย คำตอบก็คือ จิน
ว้ายควายเอ้ย
มันหนาวตรงไหนวะ หมอกลงไงหมอกลงที่กูบอกมึงอะนั่นแหละกูว่านั่นแหละไอ้เหี้ยเอ้ยหายเอาไหมอยู่ท่ามกลางหิมะอันแสนหนาวเหน็บ โอ้ มีกระดูกหมาแท้กระดูกพ่อมึงบิ เก็บกระดูกแล้วเก็บกระดูกแล้วไม่รู้ทำอะไร
กระดูกมากระดูกมา
ไม่ถ่ายก่อนเหรอวะ โอเค
เจ็บมาแล้วค่อยถ่ายไง
ชิบหายแล้ว เปิดมาก็เริ่มเลย What the fuck แหวบในห้องน้ำแหวบว้าวไอ้เหี้ย ผีกลายพันธุ์
อะไรขึ้นวะ
นั่นไง ไอ้บ้านี่มันขี้แพ้จริงสมแล้วที่มึงตาบอดไอ้ควายเอ้ยไอ้เหี้ยบอด ไอ้เหี้ยเอ้ย
มาแล้ว
สมแล้วโง่โดนตะเกียบทิ่มตาไอ้โง่เอ้ย มาเปลี่ยนด่าน safe house บ้านของความปลอดภัยโอ้โห ไอ้เย็ดแม่
ไปอยู่ไหน
ไม่มีไฟเย็ดเคโอเคไฟอยู่นี่
ไป
<gasps> ดีขึ้นเยอะ เฮ้ยตัดไฟเลยเหรอมึงมึงเกินไปเปล่า Happy birthday to you
เออ Happy birthday ผม
แล้วมันได้อะไรวะ ก็มันต้องมาเป่าไหมเหรอผีมันต้องมาเป่าไหมอะเออ
แปดองศา
ร้องให้มันมีความสุขหน่อยมันอาจจะเป่า โอ้โหมีล็อกเกอร์แอบอีก
โอเค
มีคนเปิดน้ำ โหอยู่ห้องท้ายเลยห้องท้าย ท้ายบ้านเลย
หรือเปอร์เฟก เดี๋ยว อี เอ็ม เอฟ ไปก็ไปกัน
ไฟแช็กไป อ่ะโอเคพร้อม พร้อม พร้อมมาก
แล้วเราต้องเอานี่ไปด้วย
ๆเอาละ เออ
ตรวจจับผี
บิรับสายดิใครโทรมา
กูไม่
บิ
นี่อะไร ไหน
ฮัลโหล กระดานผีบอก
ไหนเบเกอร์วะ
กูฮัลโหลแล้วมันก็ไม่ตอบกู
ชั้นสองด้วยตบสักที
say hello ก็ไม่ตอบกู ใครเขาเดินวะ
ห้องอยู่ชั้นไหน
ละคร ไอบิ
พระผู้เป็นเจ้า
ไอบิ
พระผู้เป็นเจ้า
มันหลอกมันหลอกเรา
อาเมน
ไม
อ๋อ่
มันขโมยกระดานผีบอกกูไป โอ้ก็ว่าแสงเฮียอะไรมันเอาแอบไปเล่นคนเดียวแล้วบิเจเจ โอเค บิบิห้องแดงห้องแดง
ไม่สิกู
ห้องแดง ฮะ
มันแดงอะไร
กูไม่รู้ ชิบหายแล้วไง
กูฟิสิกกูหายไปแล้ว
เรื่องของ What the fuck อินเทอร์เน็ต เอ้า
ที่
อ๋อมันคือมันคือเปิดไฟเหรอเนี่ย
ที่กระดาษอะไรมันไม่รู้
โอเค เข้าใจละ ใช้คอมเปิดไฟ สม สมก็เป็น safe house
พระผู้เป็นเจ้าไม่อยู่กูแล้วพระผู้เป็นเจ้าไม่อยู่กูแล้ว
โอ้ยไอ้นี่ก็ ปอดแหกอย่างนี้ไงเลยโดนตะเกียบเล่นงานในควาย
พระผู้เป็นเจ้ากู
ยังไง เฮ้ย อะไร jump scare มึงดูดิมึง มันมีอะไรหรือเปล่าไออีเมมึงเอาไปไหนหมดไอ้บอด มึงทำอะไรของมึงวะ
กูไม่รู้ มันหลุดไปหมดแล้ว
เดินไม่รู้อะไรเลย ไอ้บอดมันเป่าเทียนดับแล้วมัน มันมาสุขสันต์วันเกิดมาแล้วเรียบร้อยบอดเรา dead ไอ้บอดเรา
กล้องทำนี้กูปอนกูต้องกูตายกูตาย
dead เอ้า
ไอ้กล้องไอ้ควายเอ้ย
ไม่บอกว่าอยู่ข้างหลังกูอ่ะตาบอดก็ไม่มองเหี้ยอะไรกูเลยไงขึ้นไปได้มาอ่ะฮะขึ้นมาเดินเดินมาเดินมาเลี้ยวซ้าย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 ซ้ายมันขวาโอ้ยบอดแล้วยังยังหลงทิศหลงทางไอ้ควายเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว กูมองไม่เห็น
บอดแล้วยังหลงทางมึงเดินออกไปแล้วนะ มึงเดินกลับไปมึงเดินกลับไปมานี่
กูมาหาข้อมูลก่อน
มันจะไม่ได้อะไรเลยบีมันต้องได้อะไรสักอย่างดีมันต้องจบเว้ย
กูหาข้อมูลก่อนแป๊บนึง ไอ้มันมีข้อมูลจริงๆไอ้นี่ผีมันเดินผ่าน ผ่านไอ้นี่ motion motion sensor มันมีอะไรบ้างนะ
มึงไม่มีแรงนะไหนบอดมึงไม่ทำคุยเลยไปกองเฮียอยู่
Spirit Box เอ อ
ข้างหน้าฮะมึงมึงไม่เดินทำเฮียอยู่สัตว์
Spirit Box แล้วก็
กูเดินหาที่เปิดไฟมึงเดินทำเฮียอะไรวะฮะงงอ่ะมึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะมึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยมึงออกมาเดี๋ยวนี้
คือ กล้องหุบปาก มันคือโอนิ
มึงออกมาเดี๋ยวนี้ไอ้บีแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเนี่ย
จะทิ้งมึงอยู่บ้านแล้ว กูทิ้งมึงอยู่กับผี